อ๋อแม่แม่ทำอะไรอยู่
ไปซื้อร้านอื่นเถอะขอร้องล่ะ
แม่แต่หนูหิวน้ำหนูขอน้ำแก้วเดียว
ออกไปซื้อร้านอื่นเถอะ
มึงใช่ไหมเอาใหม่ไปอ่ะมึงใช่ไหม
อะไร
มึงใช่ไหม
ไม่แม่ขอร้องแหละถ้าเจอแม่เจอน้องเจอหยกที่ไหนไม่ต้องเข้ามาทักได้ไหม
อุ้ยแม่จะให้ช่วยจัดอะไรบ้างอ่ะ
ช่วยจัดร้านเลยลูกเดี๋ยวได้เวลาเปิดแล้วเนี่ย
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
น้องเกลจัดร้านเลยจัดสวยๆเช็ดทำความสะอาดด้วย
โอเคได้ค่ะ
อ่ะ
กินน้ำแข็งนะแม่
เดี๋ยวน้ำแข็งหมดแล้วไปซื้อให้แม่ด้วยนะกินของแม่
พ่อ แม่พี่หยกไปไหนพี่หยกใครอ่ะ
โอ้โห ลูกกินให้มันหมดปากก่อน
พี่หยกไปไหน
พี่หยกเหรอเออนั่นน่ะดีไปไหนโปเต้พี่หยกไปไหนเนี่ยข้าวปลาก็ยังไม่ได้กินเลยเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ยังไม่เลิกกินอันนั้นอีกนะเนี่ยแอลกอฮอล์เนี่ย
พี่หยกเขาอกหักอะแม่ให้เวลาเขาหน่อย
มันผ่านมาเป็นเดือนแล้วมันน่าจะทำใจได้แล้วจนเขาไป่มีคนใหม่แล้วมันยังอยู่ที่เก่ามันไม่
แม
move on
แม่พี่หยกกินแอลกอฮอล์ที่มาเอาไว้ล้างมือเหรอ
มุกออนเป็นวงกลมไหมคะ
เออถ้าจะใช่แหละมันถึงไม่หายสักทีอะตอนเนี้ยอ่ะงั้นขายของแล้วกันเดี๋ยวมันก็มาแล้วแหละ
น้ำเด้อนะ
เอาน้ำจ้า
น้ำขายแล้วจ้า
น้ำขายแล้วจ้าเปิดแล้วจ้าเรียกเข้ามาจ้า
มาเลย
ไม่ไหนอ่ะ เออเออ อ๋อแม่แม่ทำอะไรอยู่อ่ะ
โอ้ยได้ยก ทำไมเป็นอย่างนี้อีกแล้วเหรอลูกเข้ามาข้างในเลยแม่จะขายของเนี่ยอุตส่าห์
ไปไหนมาเนี่ยพี่โยก
พี่โยกเป็นอะไรเนี่ยไปกินน้ำยาแอลกอฮอล์ทำไม
เปิดร้านเนี่ย
น้ำยาอะไรเขาเรียกน้ำดื่มชูกำลัง
อะไรของเธอเนี่ยหยกเมื่อไหร่เธอจะ move on กับเขาเนี่ยฮะจนเขามีใหม่ไปถึงไหนตอนไหนแล้วดูสภาพที่เนี่ยอู้
แล้วเอารองเท้ามาใส่มือทำไมเนี่ย
น้องแก้ว
เอ้าอยู่นี่เหรอ
เอ้ยพี่โยกมานี่ก็จะลงมาทำไมเนี่ย
เอ๊ หยก เลิกกินได้แล้วเขามีใหม่ไปแล้วลืมได้แล้วลูก
มันลืมไม่ได้อะแม่ให้ทำไงอะ
ผู้หญิงไม่ได้มีคนเดียวในโลกนะหยกนะ
แต่ใหม่มีคนเดียวในโลกนะแม่
ก็เขาไปจากเธอแล้วเธอจะไปอะไรนักหนากับเขาละหยก
ไม่รู
พี่
้
พอแม่ขอแล้วนะหยกนะเลิกเป็นอย่างนี้นะลูกนะ
โยกปล่อยก่อนรองเท้าจะขาดแล้วเนี่ย
เป็นผู้ชายอ่ะ
เอองง
พี่หยกไปนั่งก่อนเลยตรงเนี้ยนั่งก่อนเลยเดี๋ยวลูกค้ามา
เออไปไปจะขายของเนี่ย นั่งลงนั่ง
โอ
โอ้
เอ้
้ยโอ้ยโอ้ย
ย เอ้ยเขาให้นั่งไม่ใช่นอนลุกก่อน
หยก นั่งดีๆนั่ ตรงนี้นะห้ามไปไหนนะ
พี่หยกเป็นอะไรเนี่ย
ไปปล่อยมันนั่งเนี้ยขายของอ้าวน้ำจ้าน้ำสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
เอาไหนดีค
น้ำอะไรดีจ้า
เอาน้ำอะไรดี
ะ
ผมเอาน้ำส้มใส่มุกเยอะๆครับ
คะ
ได้ค่ะ
น้ำส้ม
เอาขวดใหญ่ขวดใหญ่
โอเค
แก้วจะแก้ว
เออแก้วใหญ่ครับ
จะเอาหลอดสีอะไรคะ
เอาหมดเลย
ฮะ
เอาได้อันเดียว
ได้เดียวค่ะ
อ๋อเอาได้อันเดียว ผมขอสีฟ้าครับ
ค่ะ
โปเต้ใส่มุกโปเต้ใส่มุกเดี๋ยวพี่เกลเท
เฟี้ยวๆไง
มา
น้ำ
เอามุกเยอะไหมคะ
นี่ค่ะ
เอ้ยเดี๋ยวผมไม่เคยเห็นสีแดง ผมเอาสีแดงดีกว่า
โอ้ตามสบายเลยเธอโปเต้ใส่มุก
คุณพี่เอามุกเยอะ
เอาไหนก็ได้
ไปเลย
ไหม
จ้ะ
เอาเยอะๆครับ เอามุกครึ่งแก้ว
โอเค
โอ้โห
อุ้ย
มุกครึ่งแก้วเธอก็ไปซื้อมากินคนเดียวเลยซื้อแต่มุกมาเลย
ซื้อที่ไหนอะของ
แม่ดูพี่หยกสิพี่หยกเป็นอะไรก็ไม่รู้น่ะ
โอ้ปล่อยมันอยู่อย่างนั้นแหละมันไม่ไปไหนก็ดีละ
ขออีกขออีกขออีก
ค่ะ
ร้อนมากเลยค่ะอยากกินน้ำมะเหงื่อเขาแตกหมดแล้วเนี่ย
เอาเยอะๆครับ
ว่าแถวนี้น่าจะมีร้านน้ำอยู่นะลองเดินดูอีกสักหน่อย
ร้อนอ่ะ
อุ้ย นั่นไงร้านขายน้ำเขาขายอะไรไปดูเลย
ไปดูไปดูหิวน้ำมากเลยตัวเอง
เฮ้ยแม่แย่แล้วพี่ใหม่แฟนเก่าพี่หยก
ฮะอะไร โอ้ยแล้วจะมาทำไมที่นี่เนี่ย
แป๊บหนูขอเทน้ำก่อน
โอเทเร็วๆโอเต้ทำไงดีเนี่ยลูกแล้วก็มาซื้อน้ำร้านเรา
น้ำส้ม น้ำส้ม
เอาพี่หยกไปซ่อนไหมคะ
เนี่ย
เท่าไหร่ครับ
มันหลับอยู่มันคงไม่เห็นหรอก
20 บาทจ้า
ห้ามเสียงดังห้ามเสียงดัง
ผมเอาอีกแก้วหนึ่งเอา
พอแล้วพอแล้วขายแก้วเดียวรีบๆไป
เดี๋ยวผมเอาอีกแก้วหนึ่งเอาน้ำองุ่นไม่ใส่มุก ไม่ใส่น้ำแข็ง
เออไปกินให้หมด
วันหลังค่อยซื้อก็ได้ค่ะ
ไป
ฮะ
ไปก่อน
กินนี่ให้หมดแล้วก็ค่อยมาเอาใหม่ไป
เออไปเดี๋ยวก่อนให้มาซื้อกันจ่ายตังค์ด้วยนะ
ทำไมอ่ะ จะเอาทีเดียวอ่ะเดี๋ยวมาจ่ายแก้วที่สอง
เออค่ะค่ะ
เออ ไป
ตัวเองว่าคนขายน้ำเนี่ยหน้าคุ้นๆไหม
เขาก็ว่าคุ้นนะคุ้นมากเลยอะ
เนี่ย1 2 3เหมือนวันนั้นที่เราเจอไงตัวเอง
ใช่เหรอใช่เปล่าจำผิดหรือเปล่าแต่มันก็คุ้นจริงนะ
ช่างมันเถอะเขาหิวน้ำไปซื้อน้ำดีกว่า
เออซื้อนะ
เขาอยากกินน้ำส้มตัวเองสั่งให้เขาหน่อย
ป้าขายอะไรอ่ะป้า
ขายน้ำค่ะก็ดูสิคะขายอะไรอ่ะ
ไม่อยากขายอ่ะ
ทำไมไม่ขายดีอะคะ
นี่ทำไมต้องมาซื้อร้านนี้ด้วยล่ะไหมเอ้ยเห็นไหมดูสภาพมันนี่เนี่ยตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้มันยังเป็นอย่างนี้อยู่เล
ทำไมอะ
นี่แฟนเก่าพี่หยกใช่ไหมเนี่ย
ย ทำไมไปซื้อร้านอื่นเถอะขอร้องล่ะ
แม่จะหนูหิวน้ำหนูขอน้ำแก้วเดียว
ออกไปซื้อร้านอื่นเถอะ
มันไม่มีแล้วหนูเดินมาไกล
ขอร้อง
เร็วๆเดี๋ยวพี่ตื่น
เดี๋ยวพี่หยกเขาจะโมโห
ขอร้อง
ตัวเองคน
เอา
ไ
อยากกินไม่
นะ
ป
ยอมขายให้
เห็นไหมแล้วมันตื่นแล้วนะไหม
อะไรอะแม่นั่งหลับเหรอ
หยกมันตื่นแล้วน่ะ
ก็มันเมาอยู่นะพี่ไม้
มึงใช่ไหมเอาใหม่ไปอ่ะมึงใช่ไหมเอาใหม่ไปอ่ะมึงใช่ไหม มึงใช่ไหม มึงใช่ไหมเอาใหม่ไปอ่ะใช่ไหม
พอแล
พี่โยก้ใจเย็น
วพอแล้วหยกพอ หยกแม่บอกให้พอเดี๋ยวแม่จะแงะจังงังมันก่อนเนี้ยหยก
โยกเราจบกันไปแล้วอ่ะ
พอแล้วพอแล้วลูกพอแล้ว มันนานแล้วหยกลืมได้แล้ว
ใช่โยก
ได้ยินไหม
นะพี่หยก
หยกรักเขาหรือรักแม่รักเขาหรือรักแม่ ฮะ
รักแม่ครับ
เออถ้ารักแม่นะเลิกสภาพนี้เลยนะลูกพอละเห็นไหมน้องนุ่งลำบากเพราะเธอเนี่ย ปล่อยเขาไปตามทางของเขา เข้าใจไหม เออไปแอลโปเต้พาพี่กลับบ้านก่อนไปเดี๋ยวแม่ขายคนเดียวไปลูก
พี่โยกจะทำตาเลือกสิตื่นนอนมาทำไม
ไปพาพี่กลับบ้านบอกให้พาพี่กลับบ้าน
น่ากลัวแม่
ไป ไม่แม่ขอร้องแหละถ้าเจอแม่เจอน้องเจอหยกที่ไหนไม่ต้องเข้ามาทักได้ไหม
แม่แต่หนูแค่หิวน้ำเอง
เออเดี๋ยวแม่จะทำให้แต่แม่ขอร้องคราวหน้าเนี่ยต่างคนต่างอยู่เลยโอเคไหม
หนูว่าต่างคนต่างอยู่แต่หนู
หยกมันยังลืมเธอไม่ได้ไงไหม
แต่หนูไม่คิดว่าหยกจะอยู่นี่ไง
ก็มีแม่ที่ไหนก็ต้องมีหยกที่นั่นแหละ เข้าใจไหมเธออ่ะ
มันเป็นแค่เรื่องบังเอิญครับ
ไม่บังเอิญหรอกถ้าเธอเห็นเธอก็พากันไปที่อื่นก็ได้เธอไม่ต้องเข้ามา
ครับผมแฟนผมก็หิวน้ำไม่ใช่ครับ
พูดได้เต็มปากเต็มคำแฟน
พี่หยกลืมเขาได้แล้วเนี่ยพี่ใหม่อ่ะก็ไม่ใช่คนดีอะไรมาก
แล้วก็เลิกกินแอลกอฮอล์ได้แล้ว
จริงกินน้ำยาแอลกอฮอล์
หนึ่งสองสาม
อุ้ยแม่จะให้ช่วยจัดอะไรบ้างอ่ะ
ช่วยจัดร้านเลยลูกเดี๋ยวได้เวลาเปิดแล้วเนี่ย
โอเคค่ะ
แม่คะแล้วพี่หยกไปไหนอะคะพี่หยกกินข้าวหรือยังน้องจะถามไปหนึ่งหนึ่งสองสาม
แม่คะแล้วพี่หยกไปไหนพี่หยกกินข้าวยัง
เดี๋ยวก็เอาออกก่อน เร็วๆ
เออ
มาหนึ่งสองสาม
แม่พี่หยกไปไหนพี่หยก
โอ้ยลูกกินให้มันหมดปากก่อน
โอเคหนึ่งสองสาม
ไม่ไหนอ่ะ
สองสามมาเลย
ตัวเองเขาหิวน้ำจังเลย
โอ้ใจเย็นนะเดี๋ยวแถวนี้ได้มีร้านไอ้ทุย
เดินใหม่เดินใหม่
ใครจะพากูไปร้านขายของชำนะ
อ่ะหนึ่งสองสาม
ตัวเองร้อนมากเลยค่ะอยากกินน้ำมันเหงื่อเขาแตกหมดแล้วเนี่ย
โอ้แถวนี้น่าจะมีร้านน้ำอยู่นะลองเดินดูอีกสักหน่อย
โอเคหนึ่งสองสาม
ตัวเองว่าคนขายน้ำเนี่ยหน้าคุ้นๆไหม
เขาก็ว่าคุ้นนะคุ้นมากเลย
เนี่ยหนึ่งสองสามเหมือนวันนั้นที่เราเจอไงตัวเอง
สอง
ตัวเองเอาละเหรออันนี้
เอาหนึ่งสองสาม
ตัวเองเขาอยากกินน้ำส้มตัวเองสั่งให้เขาหน่อย
ป้าขายอะไรอ่ะป้า
ขายน้ำค่ะก็ดูสิคะขายอะไรอ่ะ
โอเคหยกเริ่มเห็นเลยนะหนึ่งสองสาม
นี่เจอไม่จำพี่ไม่ได้หรอ
ทำไมไปซื้อร้านอื่นเถอะขอร้องล่ะ
แม่จะหนูหิวน้ำหนูขอน้ำ
ไปซื้อร้านอื่นเถอะ
มันไม่มีแล้วหนูเดินมา
เดี๋ยว
ขอร้อง
ตัวเองคนอยากกินไม่ยอมขาย
เห็นไหมแล้วมันตื่นแล้วทำไม
อะไรอ่ะแม่นั่งหลับ
ตื่นแล้ว
มันเมาอยู่นะพี่ไม้
มึงใช่ไหมเอาใหม่ไปอ่ะมึงใช่ไหม
อะไร
มึงใช่ไหม
อะไร
หนึ่งสองสาม
มึงใช่ไหมเอาใหม่ไปอ่ะใช่ไหม
พอแล้วโยกพอ โย แม่บอกให้พอ เดี๋ยวแม่จะแงะจังงังมันก่อนเนี้ย
อ่ะหนึ่งสองสาม
โอ้ย
โยก
พอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันหัวเราะ อ่ะเริ่มนะใหม่หนึ่งสองสาม
โยก
พอแล้วพอแล้วลูกพอแล้ว ปล่อยเขาไปตามทางของเขา เข้าใจไหม เออไป บอเป็นอย่างเฮาเขาจะ เป็นอย่างเฮาเขาจะ